ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ลดทุบลดกระหน่ำลดทุกราคานะครับ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมนะ เติมเกม PUBG Mobile ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืนถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะ เติมเกมในเว็บนะครับ รับ Richman Coin นะครับ ใช้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปได้สูงสุด 25% เลยนะ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนะครับ นานสูงสุด 10 เดือน แล้วก็บริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายเลยนะครับ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บนะครับ แล้วก็ LINE นะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกไวนะครับ ผ่อนสบายมีเงินคืนนะ ที่สำคัญก็คือเติมแล้วเนี่ยเมียจับไม่ได้แน่นอนนะครับ 100% นะ ถ้าเกิดว่าใครโดนจับได้เนี่ยทางร้านนะครับ การันตีนะ ยินดีไม่คืนเงินนะครับ พร้อมทั้งตัวใครตัวมันนะ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมเท่านั้นนะครับ พูดถึงเรื่องของการเติมเกมเนี่ยรู้สึกว่า มีหลายคนนะบอกว่าเกมเฮ้ยมาแล้วโดนโหปืนไม่มี เอ้าหลุดเอ้าเดี๋ยวปืนโอ้โห กำลังจะวิ่งไปเอาปืนเลยโถ่เอ้ยเขาตามปะ น่าจะไม่ตามนะโอ้โหเกือบไป เราหนีไปไกลก่อนดีกว่าหาปืนแล้วก็ หายานะ ถอยมาจากผู้คนก่อนครับเยอะมากเลย20 กว่าคนนะ มีหลายคนบ่นเหมือนกันนะว่า อุ้ยโดนหัวไม่น็อกเลยสวย ตรงนั้นเหมือนยังมีตัวปะ เขาบวกกันอยู่เนี่ย สวย ลากเลยยาวๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนลาดนะ เฮ้ย ไม่โดนกระโดดมาแบบโอ้โหอย่างเท่ มองไม่เห็นนะยิงไปมั่วๆนะครับเราหลบ หลังกำแพงก่อนดีกว่านะปั๊มยาก่อน มีตัวอยู่ด้านบนด้วยเปล่าไม่แน่ใจนะครับ พยายามอยู่ชิดกำแพงไว้นะไม่งั้นจะโดนตัวด้านบนยิงได้นะครับ เราขยับไปเล่นทางซ้ายนะครับ อยู่ตรงนี้เสี่ยงโดนตัวด้านบนยิงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโดนปะ โอ้โหไม่โดนเลย สวยเก็บงาน มีเสียงเท้าทางขวาด้านหลังเรา เฮ้ยตัวนี้เฮ้ยเหมือนมีคนวิ่งมาด้านหน้าเราปะ ทางขวายิงมานะ โอ้โหไม่ได้แล้ว ลาดก่อน ปั๊มยาเฮ้ยหน้าเรา เฮ้ย รอ เขาน่าจะคิดว่าไม่มีคนนะเนี่ยโดน สวยเก็บงาน ระวังตัวตรง ทางขวานะไม่แน่ใจว่า ด้านบนมีตัวหรือเปล่านะครับ เราต้องปั๊มยาเฮ้ยอุ้ยตรงไหนอะเฮ้ยมีเสียงเท้าวิ่งมาทางซ้ายงานเข้าดิ ผมว่าต้องไปอะไปก่อนหนีก่อน หาที่ปั๊มยานะขึ้นด้านบนเลยไป กดเรากดได้สี่จังหวะเลยนะครับว่ายน้ำไป มีเสียงเท้าทางซ้ายเรา อยู่นิ่งๆนะครับปั๊มยาก่อน ฟังเสียงเท้านะเขาไม่น่าจะเดินมา เฮ้ยมีคนว่ายน้ำ เฮ้ยเหมือนจะโดนบวกตรงนั้น โดน ไม่ได้เอาไปไหนแล้วเอ้ยนี่ไง อ๋อตัวนี้เขาโดนน็อกไปแล้วนะครับ สวย เก็บงานเลยโห โชคดีว่าเขาไม่รู้นะครับว่าเรามานะ เฮ้ย โอ้โห เกือบไป ดีว่านอนเร็วนะ ไม่งั้นโดนยิงฟรีแน่เลย เสี่ยงโดนระเบิดได้นะตรงเนี้ย ผมว่าเราต้องรีบไปนะ ปั๊มน้ำให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดนะ ช่วยเราวิ่งเร็วแล้วก็ เลือดเด้งตลอดเวลานะ เข้าด้านในก่อนดีกว่า เหมือนจะมีเสียงเท้าอยู่ด้านบนหรือเปล่า หรือว่าด้านล่าง พยายามวิ่งเข้าที่กำบังนะ ข้างบนข้างบน ขวา อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ระเบียงนี้ นี่ไง เฮ้ย โอ้โห ยิงไม่โดนเลยจังหวะแรกเสียดาย ลงที่เดิมได้ปะ เฮ้ย ได้อยู่ ถ้าเกิดว่าเรารอดรอบเนี้ย เท่ากับว่าเราจะมี3ชีวิตนะ ถ้าได้บัตรเกิดนะครับ แต่ว่า เราต้องเคลียร์ตัวในเมืองหรือไม่ก็ รีบเอาบัตรเกิดก่อนดีกว่านะ เราลงไปที่เดิมนะครับ ด้านบนนะ ช่วงต้นเกมแล้วก็จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่า อยู่ด้านบนไปเรื่อยๆเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบนะ แต่ ต้องเคลียร์ด้านบนให้หมดก่อนนะ จริงๆลงมาตรงนี้ถ้าเกิดว่าลงกันเยอะเนี่ยก็เล่นยากนะ มันมั่วจัดเลยแล้วก็ปืนไม่ค่อยเจอ ผมตายเนี่ยลงมาเพราะว่าไม่เจอปืนอ่ะ 4-5 รอบแล้วนะครับ โมโหมากนะ คือแบบ ลงมาปกติต้องเจอปืนเยอะๆนะครับ แต่ว่านี่ไม่เจอเลยเหมือนจะ ทำให้ drop น้อยลงหรือเปล่านะ เฉพาะด้านบนนะครับ แต่ว่าตรงอื่นเนี่ยยังมีเยอะอยู่นะ มีคนบ่นมาในคอมเมนต์น่ะเยอะเลยว่า อีเวนต์เนี้ยกระตุกมากเลยนะครับ แล้วก็หน่วงนะ ช่วงแรกๆที่ผมเล่นเนี่ยตอนอีเวนต์มาใหม่ๆอ่ะผมไม่เจอนะครับ ไม่กระตุกไม่หน่วงไม่อะไรนะ ก็เล่นได้ดีปกติก็เลยคิดว่า หลายๆคนที่คอมเมนต์เนี่ยคิดไปเองหรือเปล่านะครับ มีเสียงปืนอยู่ทางซ้ายนะ ใกล้มากเลย ด้านล่างปะนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย เออสวย เฮ้ยอย่าอย่าอย่าพึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หูจะล้าเฉย เออ น่าจะหมดแล้วป่ะตรงนี้ ใกล้ๆเราไม่มีเสียงเท้า เฮ้ย เสียงอะไรอะ ทางขวาเนี่ย ระวังนะ หูยเกือบ โดนไปเกือบตาย ดีว่าโยกซ้ายขวานะ ไม่งั้นไม่รอดแน่เลย คือเอาจริงๆอะตอนอีเวนต์มาแรกๆอะ ผมก็ไม่เชื่อนะว่า อีเวนต์กระตุกนะ คือคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ เน็ตเราเองหรือเปล่านะ หรือว่าโทรศัพท์ไม่ดีหรือเปล่านะ หมายถึงว่าคนอื่นอะ ที่มาคอมเมนต์บอกว่าเล่นไม่ได้เลยกระตุกอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าผมเล่นแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ เฮ้ยมีรอยเท้าขึ้น แต่ว่า เฮ้ย อยู่ด้านล่างปะ เหมือนจะอยู่ด้านล่าง2คนนะ วงมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้อง ลุยวงอะ ปั๊มน้ำก่อน ต้องเอาบัตรเกิดนะ เสียงเท้าอยู่ใกล้เราไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ด้านหลังปะ นี่ไง เกือบ มีตัวไกลยิงมานะใช้อูซี่นะครับ เล่นหลังกำแพงได้อยู่ ระวังนะ เก็บงานก่อน เฮ้ยหลังโอ้โหเดี๋ยว เอ้าโดนหัว ร่วงเฉย เหมือนจะคนละคนนะ เพราะว่าตัวไกลที่เขาใช้ อูซี่อ่ะเขาเสียงปืนอยู่ไกลนะครับ ถ้าเกิดว่าขยับมาเร็วขนาดนี้เป็นไม่ได้ว่า ใช้ไอตัวกระสุนน้ำแตกหรือว่าอาจจะคนเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือไม่ก็คนละคนนะ มีคนดึงตีศูนย์ไปแล้วนะครับ ดีเลยไม่ต้องเสียเวลาดึงนะเราเก็บบัตรเกิดแล้วก็ไปนะครับ ไป คือจะบอกว่าวันนี้เจอกับตัวเองนะก็คือ ทั้งหน่วงทั้งกระตุกเลยนะครับเล่นไม่ได้นะแล้วก็ตายตลอดเลยนะครับ เฉพาะในเมืองอีเวนต์นี่แหละแต่ว่ารอบนอกนี่ยังพอไหวนะ แล้วก็คือจะหยุดเล่นจะพักก็ไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีคลิปนะ ก็ต้องฝืนเล่นไปนะครับ ตายจนหัวร้อนน่ะเริ่มต้นเกมโอ้โห ลงมาตายลงมาตายนะหงุดหงิดมากอ่ะ ผมก็พยายามหาสาเหตุนะว่าทำไมนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ก็เครื่องเดิมนะอินเทอร์เน็ตก็ Wi-Fi นะครับอันเดิมเหมือนกันนะดูดิ ping ผมเนี่ย20นะ ปกติเลยนะครับน้อยนะถือว่า เสถียรมากนะ ping 20เนี่ยแล้วก็ตัว ความร้อนของโทรศัพท์เนี่ย เล่นในห้องแอร์นะแล้วก็ใช้พัดลมจ่อนะครับซึ่ง โทรศัพท์ไม่ร้อนแน่นอนนะ ก็เลยคิดว่า น่าจะต้องโทษเกมแล้วล่ะไม่รู้จะโทษอะไรแล้วอะ หาสาเหตุไม่ได้เลยนะครับ แต่แนะนำเบื้องต้นนะถ้าเกิดว่าใครเล่นแล้วกระตุกหรือว่าหน่วงเนี่ย เล่นในเมืองอีเวนต์น่ะ อาจจะ ลองดูนะครับในเครื่องเนี่ยมีแอปอะไรที่ไม่ใช้หรือเปล่านะครับ พวกรูปภาพแล้วก็วิดีโอเนี่ย มีส่วนนะถ้ามันเยอะจนเกินไปอ่ะมันก็หนักเครื่องนะครับ ทำให้เครื่องเนี่ยทำงานช้านะ ลองลบดูนะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยเอาออกไปนะน่าจะพอช่วยได้นะครับแต่ว่า ถ้าทำแล้วยังกระตุกอยู่เนี่ย แนะนำลองใช้ถุงนิ้วเป็ดส้มดูนะครับรับรองว่าใช้แล้วเนี่ยไม่กระตุกแน่นอนนะเพราะว่าถุงนิ้วมันลื่นนะครับบางเฉียบนะ 0.0003 เลยนะครับเป็นไงโคตรบางนะใส่แล้วนะครับ เล่นเก่งๆเนี่ยก็จะกากลงกว่าเดิมนะจากที่ยิงคมนะครับก็จะกลายเป็นยิงลมล้วนๆนะถุงนิ้วนะครับถุงนิ้วเป็ดส้มนะใส่แล้วทัดไม่หลุดแต่ว่าอาจจะมีสะดุดบ้างเมื่อเจอเธอนะ เหมือนว่าจะมีเสียงปืนนะอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยเจอละ คนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เราปั๊มน้ำให้เต็มหลอดก่อนเตรียมตัวหาจังหวะ ใช้กระสุนน้ำแตกนะ ถึงแม้ว่าจะ nerf แล้วนะครับก็ยังใช้ได้อยู่ เฮ้ยโดนโดดโดดเอ้าโอ้โหไม่ทันแล้วช้าจัดเลย อุ๊ยตายเลย คนนี่หว่า ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่นะ มีเสียงปืนทางซ้ายนะ แล้วก็ในเมืองแต่ว่า ไปเล่นนอกเมืองดีกว่าไปเอาตัวทางซ้ายดีกว่านะครับ ขี้เกียจหาในเมืองอะ ชอบซุ่มนะเฮ้ยเจอแล้วตรงบ้านนี่ไง เจอคนนึง เราเอ้ยทางขวาก็เจอรอบนอกเพียบเลยเล่นบนหลังคาเอ้าตัวนี้โอ้โหตอนแรกไม่เห็นนะ เฮ้ยมีตัววิ่งมา ระวังนะ มีเสียงเท้าวิ่งนี่ไง เราต้องเอาตัวหลังก่อนนะไม่งั้นโดนยิงหลังฟรีนะครับตัวด้านหน้าเรากำลังมาเนี่ยสแนปยิงเอานะ มีตัวทางซ้ายน่าจะเพื่อนเขานี่ไง สวย ยังน็อกอยู่นะ เก็บงานก่อน เพื่อนเขาน่าจะอยู่ตรงเอ้ยนี่ไง สวยเอาตายหมดเลยหมดปะเรียบร้อยนะครับหมดแล้วนะ มีคอมเมนต์หลายคนถามว่า เวลาจะเล่นแบบเก็บหลายๆคนเนี่ยมารุมพร้อมๆกันน่ะ ไม่นับว่าเขามาโถมนะถ้ามาโถมยังไงก็ไม่รอดนะครับ ถ้ามาประมาณแบบนี้แล้วเรามีที่เล่นที่มันปลอดภัยเนี่ยสำคัญที่สุดคือการฟังเสียงนะ อย่างเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหมดเลยนะครับก่อนที่เขาจะวิ่งมาชิดนะเพราะฉะนั้น เราก็จะรู้นะครับว่าจะเล่นตรงไหนก่อนนะที่สำคัญก็คือต้องสั่งทาโกยากิเบอร์เกอร์มากินด้วยนะครับ ถึงจะทำให้เราเนี่ยฟังเสียงได้ดีขึ้นนะ เมนูใหม่จาก MOS BURGER นะทาโกยากิเบอร์เกอร์นะครับรวมความอร่อยจากทาโกยากิมาไว้ในเบอร์เกอร์1ชิ้นนะครับเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆนะมีตัว คนเดียวหรือเปล่า หาจังหวะใช้กระสุนน้ำแตกไม่ได้และโอ้โห delay นานเลย ลงเล่นบนหลังคาได้อยู่นะครับ โดน สวยตายเลย ทาโกยากิเบอร์เกอร์นะครับชิ้นละ129 บาทนะครับสั่งผ่าน LINE MAN GrabFood แล้วก็ Robinhood เฮ้ย โอ้โหมา2คนด้วย โดนไหม ไม่ได้เลย ไม่โดนโอ้โหเอ้ย เราต้องลงด้านล่างเข้าบ้านครับระวังด้านหลังด้วย ไม่รู้ว่าจะมีใครวิ่งมาหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจว่า เขาอยู่กันกี่คนน่ะ เหมือนว่าจะทิ้งเพื่อนไว้ตรงเนินนะแล้วก็บินมาหาผมคนนึงหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจอ่ะ ทาโกยากิเบอร์เกอร์นะครับชิ้นละ129 บาทนะ สั่งผ่าน LINE MAN GrabFood แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับแต่ว่าราคาเนี้ยเฉพาะทานที่ร้านซื้อกลับบ้านแล้วก็สั่งผ่าน Robinhood เท่านั้นนะครับ เราต้องมาเล่นตรงเนี้ย ไม่งั้นจะโดนตัวด้านบนยิงได้นะครับ โปรโมชั่นนี้หมดเขตวันที่ 14 ตุลาคมปี 67 นะ หาไม่เจอนะครับแต่รู้ว่าอยู่บนเนินแน่นอนนะเฮ้ยเสียงปืนด้านหลังเรา เขาน่าจะยิงตัวฝั่งนู้นแน่เลย ดูทรงแล้วคุณตี้แน่เลย เรามาเอาตัวด้านหลังก่อนดีกว่านะครับ นอนนะอย่ายืนอย่านั่งนะ โดนยิงได้รอบทิศเลย เฮ้ยเจอแล้วนี่ไงโดน ใจเย็นนะระวังหลังด้วย สวย เราต้องไปเก็บงานน่ะ ไม่มีตัวชุบนะ เดี๋ยว ใช้ปลากระเบนบินวนไปดูนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนเขาเนี่ยอยู่ใกล้หรือเปล่านะไป วนอ้อมไปด้านหลังก้อนหินนะ เฮ้ย ฟื้นได้ไงอ่ะ เฮ้ย มีตัวยิงมาทางซ้ายกับขวานะ เราต้องนอนหลบหลังก้อนหินก่อนนะ ตัวชุบไม่มีไม่ใช่เหรอ ทำไมฟื้นได้อ่ะ คนที่อยู่ใกล้ก็ไม่มีนะครับ ไปเอาตัว ใช้ปืน DP เคาะก่อนดีกว่านะครับ เอานี่ไง อ๋อ คนละคนกันโถ เหลือ2คนแล้วนะครับ ตัว DP น่าจะโดนตัวฝั่งนู้นยิงตายแล้วนะ เสียงปืนอยู่แถวเนี้ย เราวนไปเล่นตรงบ้านดีกว่านะครับ เล่นตรงนี้มันโล่งเกินไปเขา2คนนะ อันตรายนะครับ ไป เล่นบ้านดีกว่าไป คือต่อให้วนแล้วก็ ยิงกระสุนน้ำแตกได้เนี่ยก็ไม่ทันนะ มันแป๊บเดียวมันก็แตกออกมาแล้วนะครับ เล่นในบ้าน2ชั้นตรงนี้ได้นะครับ เฮ้ย โอ้โห ยิงไม่พักเลย เฮ้ย โอ้โห อุ๊ย เดี๋ยวเกือบตาย งานเข้าดิ เฮ้ย ไม่ได้แล้วตรงนี้ เสียงโดนระเบิดนะ เนี่ยปาไฟมาแล้ว ดีว่าหลบออกมาทันนะ เราปั๊มยาแล้วก็เดี๋ยว ออกไปเล่นนอกบ้านดีกว่านะครับ อยู่ในบ้านเนี่ยเสี่ยงโดนระเบิดนะ ลงมาเล่นหลังบ้านได้อยู่นะครับ บ้านยังอยู่ในวงนะ รอฟังเสียงเท้ากำลังมา อยู่ด้านหน้าเราเข้ามาในบ้านแล้ว ขึ้นมาด้านบนนะ ใช้ ระเบิดได้นะครับ เอ้า วงมา เอ้า บ้านนี้อยู่นอกวงอ่ะ โอ้โห งานเข้าดิ ผมดูบ้านผิดอ่ะ โอ้โห ซวยละ ทำไงอ่ะ โอ้โห เรียบร้อย ไม่ทันนะ ดูผิดบ้านเฉยเลยโถเอ้ย เสียดาย